สวัสดีครับสมาชิก เอ็น ซี Cable ที วี นะฮะพบกันเช่นเคยกับข่าวท้องถิ่นนะครับประจำวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พบกับผมปรเมศเหมังและทีมงานนะครับไปดูเรื่องแรกประจำวันนี้นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของ ปลัดจังหวัดหนองคายนะฮะท่านผู้ชมก็มาเปิดงานนมัสการหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พร้อมกับเปิดศูนย์จำหน่ายสินค้า โอท็อป นะครับซึ่งเป็นปีแรกเลยของการจำหน่ายสินค้าในขออภัยในการส่งเสริมรายได้สู่ชุมชนนะฮะ
ท่านประธานในวันนี้คือท่านอโณทัยธรรมกุลปลัดจังหวัด
เมื่อเวลาเก้า นาฬิกานะฮะของวันที่ยี่สิบสองมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับนายอโณทัยธรรมกุลครับปลัดจังหวัดหนองคายก็ได้เป็นประธานเปิดงานนมัสการหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อนะฮะณวัดศรีชมพูองค์ตื้อตำบลน้ำมงนะครับอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับพร้อมรับชมการแสดงเรื่องราวทางประวัติศาสตร์นะฮะพระเจ้าชัยเชษฐานะครับผู้สร้างหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อนะครับและร่วมชมการแสดงรำถวายหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อซึ่งเริ่มต้นด้วยโรงเรียนท่าบ่อนะฮะก็ต่อด้วยโรงเรียนบ้านน้ำมงนะครับแล้วก็ตามลำดับคือโรงเรียนท่าบ่อพิทยาคม นะฮะปิดท้ายการแสดงนะฮะก่อนที่ปลัดจังหวัดหนองคายจะเข้ากราบไหว้สักการะนะฮะหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อภายในวิหารนะฮะ โดยมีนายอนุรักษ์ไทยตรงครับนายอำเภอท่าบ่อเป็นผู้กล่าวรายงานนะครับและมีหัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านนะฮะนักเรียนนักศึกษาพ่อค้าประชาชนทั่วไปนะครับเข้าร่วมในพิธีจำนวนมากเหมือนทุกๆปีที่ผ่านมาครับ สำหรับหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อนะฮะเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะฮะที่ประชาชนทั้งสองฝั่งแม่น้ำโขงเคารพนับถือมากนะฮะจากหลักฐานศิลาจารึกนะครับก็ทำให้ทราบว่าพระเจ้าองค์ตื้อนะครับสร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยห้า หรือว่าเมื่อ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ปีที่แล้วท่านผู้ชมซึ่งครั้งนั้นนะฮะพระสงฆ์ในวัดศรีชมพูองค์ตื้อนะครับได้ประชุมปรึกษาหารือกันนะฮะลงมติ จะหล่อนะฮะพระพุทธรูปองค์นี้นะฮะขึ้นในบ้านน้ำมงเพื่อเป็นที่เคารพสักการะแก่อนุชนรุ่นหลัง ต่อต่อมานะฮะก็เมื่อตกลงกันแล้วนะครับจึงได้ชักชวนบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลายนะฮะเพื่อเรียรัยนะครับทองเหลืองบ้างนะฮะทองแดงบ้างตามแต่ผู้มีจิตศรัทธาจากท้องที่อำเภอและจังหวัดใกล้เคียงรวมน้ำหนักได้หนึ่งตื้อนะท่านผู้ชมนี่ครับซึ่งคำว่าตื้อเป็นมาตรานะครับโบราณของอีสานก็ถือถือว่านะฮะหนึ่งร้อยชั่งเป็นหมื่นนะฮะ สิบหมื่นเป็นแสนท่านผู้ชมสิบแสนเป็นล้านสิบล้านเป็นโกดนะฮะสิบโกดเป็นหนึ่งกือนะครับและสิบกือเป็นหนึ่งตื้อนะฮะ พระสงฆ์และชาวบ้านจึงพร้อมกันหล่อเป็นส่วนๆใช้เวลาการสร้างทั้งหมดเจ็ดปีเจ็ดเดือนนะท่านผู้ชมเจ็ดปีเจ็ดเดือนนะฮะนานมากทีเดียวนะครับเมื่อได้นำพระพุทธรูปที่หล่อแล้วมาประดิษฐานไว้ที่วัดนะครับก็ได้มีขุนนางชั้นผู้ใหญ่แห่งเมืองเวียงจันทร์นะครับมาเที่ยวบ้านน้ำโมง เมื่อได้เห็นพระเจ้าองค์ตื้อนะครับก็เกิดศรัทธาเลื่อมใสและได้กลับถึงเมืองเวียงจันทร์นะครับจึงได้กราบทูลพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชนะครับซึ่งครองเมืองเวียงจันทร์ในเวลานั้นพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชนะครับได้เสด็จมาทอดพระเนตร ก็ทรงเกิดศรัทธาเช่นกันนะครับจึงได้สร้างวิหารประดิษฐานนับจนถึงปัจจุบันนะฮะ พร้อมกันนี้ครับนายอโณทัยธรรมกุลปลัดจังหวัดหนองคายยังได้เป็นประธานเปิดและเดินเยี่ยมชมสินค้าในโซนแสดงสินค้าจำหน่ายสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับของอำเภอท่าบ่อซึ่งเป็นโซนจำหน่ายจำพวกสินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่นนะฮะ ผลิตภัณฑ์ชุมชนที่ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่าบ่อและเทศบาลเมืองท่าบ่อนะครับเพื่อเป็นการยกระดับผู้ประกอบการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์แบบบูรณาการครับท่านผู้ชมและถือว่าเป็นปีแรกของการนำสินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่นนะฮะผลิตภัณฑ์ชุมชนต่างๆในพื้นที่นะฮะมาจำหน่ายให้กับประชาชนราคาถูกทีเดียวในงานประจำปีนมัสการหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อนะฮะและยังส่งเสริมรายได้สู่ชุมชนหมู่บ้านอีกด้วยครับ โดยงานนะฮะจะมีไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้นอกจากประชาชนจะได้ชมและเลือกซื้อสินค้าแล้วนะฮะภายในงานยังมีมหรสพสมโภชตลอดทั้งงานทีเดียวครับ